ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับนอนหลับฝันดีอยู่ดีมีแฮงนะครับแล้วก็แข็งแรงร่ำรวยทุกท่านนะครับผม นะครับผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับตามที่ผมนำเรียนไปแล้วว่านะครับบ่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่ม TP Coffee TP โกโก้ครีมกันแดดสบู่ฮันนี่โซฟครับ TP คอลลาเจนพัดวิตซีครับเพื่อสุขภาพที่ดีทั้งวันนี้และวันหน้าเนาะเพื่อคนที่เรารักเพื่อคนที่เราห่วงใยเป็นของฝากเป็นของต้อนนะครับพี่น้องติดต่อได้ทางไหนบัด 0927947526 โทรทันทีโทรตอนนี้โทรเดี๋ยวนี้เลยครับพี่น้องโทรไปหาเลยครับแอดมินจะได้ รอรับอยู่นะครับก็รับทันทีเลยนะครับพี่น้องนะครับติดต่อไปเลยนะครับอาจจะเอาเป็นชุดเป็นโปรเป็นชิ้นเป็นอันก็มีนะครับในชุดในโปรเพิ่นก็มีให้อย่างดีเรียบร้อยนะครับพี่น้องนะครับในชุดโปรต่างๆนะครับพี่น้องเพิ่นก็มีให้นะครับว่าโอ้มักชุดใดโปรใดเพิ่นจัดให้เป็นเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเป็นชุดโปรปลายฝนนะครับแล้วก็ต้นหนาวครับพี่น้องส่วนต้นหนาวเนี่ยผมเอามาเสริมเนาะ นะครับ <coughs> กันแดดครับชุดโปรที่1กันแดด2 800ครับพี่น้อง นะครับ แบบ knock out sale เลยได้พี่น้องเอ้ยนะครับปกติราคากับ1580นะครับแต่นี่ knock out sale แล้วนะครับ กันแดด2 800ครีม2,400ครับพี่น้องเซรั่ม2,500ครับพี่น้อง กาแฟ2 560พี่น้องโกโก้2 580สบู่10แถม1ครับพี่น้องนะครับ660นะพี่น้องเด้อนะครับฝากในห้องผมเข้าใจของพี่น้อง FC ด้วยนะครับพี่น้อง FC คือผู้มีพระคุณสูงสุดนะครับที่ดูคลิปดูโฆษณาดูไลฟ์สดนะครับ กดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ใบมะกรูดจูดกระดิ่งให้นะครับรวมถึงส่งสติกเกอร์ให้กับเราเราต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงในโอกาสนี้ด้วยสำคัญที่สุด FC ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ติดตามอยู่ในแต่ละช่องนะครับเป็น FC ของลุงช่างป้าสวนผักนะครับ เราต้องขอบคุณเพื่อนไว้ณโอกาสนี้ด้วยเช่นกันนอกเหนือจากนั้นเพื่อนยังมาให้กำลังใจช่องต่างๆนะครับหลายช่องเนาะนะครับที่อยู่ที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับอยู่ที่นาหรือบางคนบางท่านก็อาจจะอยู่นอกนานะครับในระหว่างนี้นะครับก็ถือว่าต้องขอบพระคุณเพื่อนไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ นะครับหนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งกำลังใจหนึ่งชุดหนึ่งโปร แล้วแต่พี่น้องนะครับว่าจะเอาเป็นชิ้นเป็นอันก็ได้เอาเป็นชุดเป็นโปรก็ได้ นะครับ คุณอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับภารกิจต่อไปในยามเช้าของมื้อนี้ครับ ผมเอากาแฟมานำอยู่นะผมก็ลืมเอาน้ำมานำเนี่ยบัด เก็บไว้ซะก่อนเถอะเนาะนะครับเพราะว่าย่างขึ้นมาเมื่อกี้ผมลืมเอามานะครับว่าสิกาแฟ TP Coffee สักหนึ่งซองครับนี่ นะครับปกติกับเช้าซองแรงซองครับมื้อนี้เอามาก่อนซองหนึ่งครับ แล้วไปอีกประมาณจักบ่ายๆเที่ยงๆหรือว่าช่วงนั้นอีกซองนึงครับพี่น้องนะครับ รวมแล้วก็4ซองพุ่นละต่อมื้อนะครับ2ซอง3ซองแล้วแต่ดวงนะครับพี่น้อง อำนวยพรพี่น้อง FC ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงบางคนบางท่านก็โอ้ยข้อยกำลังพักผ่อนนะครับข้อยบ่ค่อยได้พักผ่อนก็ขอให้มีความสุขในการพักผ่อนบางคนบางท่านกำลังทำกับข้าวให้ลูกให้หลานเตรียมไปโรงเรียน โอ้มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวให้ เมียแก้วลูกแก้วเมียขวัญภรรยาสุดที่รักสามีที่ฮอดที่คิดถึงนะครับโอกาสนะครับได้ทำกับข้าวกับปลาให้เพื่อนได้กินได้อุดมสมบูรณ์ก่อนไปทำงานเขาก็ต้องดีอกดีใจนำนะครับบางคนบางท่านโอ้กำลังทำงานพักมาเหนื่อยๆ ได้พักในช่วงของเพิ่งออกกะออกเวรก็มีได้พี่น้องเลยบางคนบางท่านเตรียมที่จะไปส่งลูกหลานโรงเรียนโดยเฉพาะลุงช่างเพื่อนนี่ครับ ตื่นมาแต่เช้าแล้วโอ้เตรียมความพร้อมแล้วจะไปส่งลูกหลานโรงเรียนนะครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็เป็นความน่ารักของคุณพ่อที่มีต่อ ลูกเนาะนะครับเป็นภารกิจด้วยหัวใจครับพี่น้อง นะครับ <coughs> ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับพี่น้องบางคนบางท่านโอ้กำลังขับรถเดินทางอยู่เตรียมความพร้อมจะไปทำงาน ขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถเมล์นั่งเรือต่อด้วยมอเตอร์ไซค์ถ้าเป็นกทมบางที่ก็ได้นะครับ เขาก็เข้าใจนะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่ส่งกำลังใจไปให้พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็โอ้นะครับผมทำงานต่างๆพักผ่อนก็บางท่านก็รอเวลาที่จะกลับเมืองไทยครับก็ขอให้ถึงเวลาโดยเร็วเนาะนะครับขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่แวะมาเยี่ยมมายามขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ นะครับ <coughs> ที่มา ตอนเช้านะครับแต่ละมื้อนะครับไปช่องนั้นบ้างช่องนี้บ้างนะครับก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ขอบคุณทางคุณพี่จากญี่ปุ่นด้วยเนาะนะครับที่เพิ่นทั้งส่งกดไลค์กดเยี่ยมกดสู่ ตบไม้ตบมือมาให้นะครับขอบคุณนะครับผมคุณโฟนโฟน morning ครับลุงพันธ์ครับผม good night เผื่อด้วยตอนเย็นนะครับผม good morning ครับเนี่ยคู่ตำปูงครับผม ตุ้ง ตุ้งเป็นสัญญาณว่าพระจะออกเดินบิณฑบาตแล้วนะครับพี่น้องนะครับยามเช้าขอบคุณทางน้องเจนนี่ด้วยหลายคนหลายท่านที่ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับก็กราบขอบคุณทุกท่านเด้อขึ้นห้องคือถึงนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็ทางคุณพี่โฟนโฟนนะครับราตรีนะครับขอบคุณนะครับคุณพี่ราตรีคุณอิงออนคุณลุงเชียนสวัสดีครับลุงพันธ์ครับขอบคุณหลายๆนะครับคุณพี่อลงกรณ์แซ่ลีคุณพี่จำเนียนขอบคุณนะครับแล้วก็ทางเมอุพากินพาเที่ยวมื้อนี้ฝนบ่ตกนะครับผมแม่นครับบ่ตกมื้อนี้ครับคิดว่า เบิ่งสัญญาณ ถ้วยอากาศเบิ่งแล้วนี่โอ้สีโล่งๆโปร่งๆอยู่นะเมื่อวานนี้ตื่นมาตอนเช้าหรืออยากอื้อคือในจังหน่อยครับพี่น้องนะครับ ครับผม ทางคุณจำเนียนเพิ่นบอกว่าโอ้ยยามบรรยากาศยามเช้านี่อากาศดีเป็นกำลังใจให้เสมอโอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับคุณประคองคำมานะครับบ่ท่านสดก็ไปเบิ่งคลิปให้นะครับขอบคุณที่เอาหมากหัวใจมาเบิ่งคลิปให้พี่น้องอาจจะคลิปน่าสนใจไม่น่าสนใจคลิปสั้นคลิปยาวคลิปซ่าคลิปเร็ว บางอันก็ยาวก็ยาวโพดบางอันก็สั้นโพดบางอันก็มืดอื้อคืออยู่ก็มี ขอบคุณที่พี่น้องเอาหัวใจมาเบิ่งเราก็ทำไปตามสถานการณ์นะครับพี่น้อง ตามช่วงจังหวะเวลาที่อันนั้นอยู่นะครับ ก็ให้ฝากพี่น้องนะครับ ขอบคุณที่เอาหัวใจมาเบิ่งให้ครับพี่น้อง บางทีฟังไปก็รู้เรื่องนำแน่บ่รู้เรื่องนำแน่ บางทีฟังไปก็คืออยู่ก็มี มันก็มากมายหลากหลายเนาะนะครับจักเสียจังไดสิถืออกถือใจพี่น้องในบางที่ก็ได้นะครับ กับช่วงจังหวะเวลาอะไรต่างๆ เราก็พยายามทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ผิดตกก็ขออภัยผิดใจก็ขอโทษนะพี่น้องเด้อ โกรธก็ขออโหสิกรรมนะครับ พี่น้องนะครับ บางสิ่งบางอย่างบางช่วงบางจังหวะเวลามันผิดมันพลาดไปมัน บ่ถืออกถือใจก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้ บางที่ตัวเฮาเองนี่บางที่ก็ยังบ่ได้ดังอกดังใจเลยพี่น้อง เฮ็ดแนวนั้นแน่เฮ็ดแนวนี้เนี่ยก็ยังบ่ถือใจก็มีนะครับ บางที่ก็จะให้ถือใจเฮาเสียไปทั้งหมดนะครับ หรือว่าให้ ผู้อื่นได้ทำถือใจเฮาหรือว่าเฮาไปทำถูกใจผู้อื่น ไปเสียทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คงยากยิ่งนะพี่น้องเลยเพราะว่าพี่น้อง FC ก็หลายคนหลายท่าน เป็นผู้มีเกียรติเป็นผู้มี ความรักความเมตตากับเฮารวมถึงบางที่ก็แค่ตัวเฮาเองก็ยังนับบ่ได้ดังใจ บางที่ อยู่กับสามีภรรยาสองคนก็ไปคนละทางก็มีนะกว่าจะจูนเข้ากันเนี่ยโอ้ จูนแล้วจูนอีกก็มีนะบางทีนะ ยิ่งถ้าเป็นครอบครัวเป็นหลายสิ่งหลายอย่างก็ว่ากันไป นะครับ แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขเนาะก็คือความเข้าอกเข้าใจนะครับเข้าใจเพื่อนเข้าใจเฮาเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับ มีความรักความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันซึ่งกันและกันก็สิอยู่ร่วมกันในโลกใบนี้อย่างสันติสุขครับ เพราะว่าทุกชีวิตนะครับต้องการสิ่งที่ดีด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นโตเป็นเขาเป็นเฮานะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่ คือมันเป็นแบบนั้นโดยธรรมชาติ เอาไปสำนั้นละนะครับ ผมขอบคุณคุณแหม่มนะครับแล้วก็คุณวิรุธนะครับ สวัสดียามเช้าค่ะลุงพันธ์ครับผมสบายดีครับ คุณประพัฒน์คุณซัมซุงกดให้แล้วแล้วก็ทางคุณพี่จากพุระญี่ปุ่นนะครับ <coughs> เพิ่นจะเขียนเป็นแนวนี้นะตัวหนังสือเพิ่นเป็นสี่เหลี่ยมซะก่อนแล้วก็มาทางนี้แล้วก็มาทางนี้นี่ตัวหนังสือเพิ่นนะ แล้วก็ ฮอดแต่ละนอ แล้วก็มีอีกตัวหนึงก็คือ ตึก ขีดจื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 ดมานี่จืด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 มานี่จืดจืด จืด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  <coughs> อันนี้เขียนภาษาญี่ปุ่นพี่น้อง ขอบคุณ คุณประภัสนะครับยายกดให้แล้วจ้าขอบคุณนะครับ ผม บรรยากาศยามเช้าของมื้อนี้นะครับ ผมก็จะได้ทำภารกิจต่อไปนะพี่น้องเด้อครับขอโทษขออภัยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องคงจะมีความสุขในทุกช่วงจังหวะเวลาของชีวิต นะครับ นะครับบ่ว่าพี่น้องจะอยู่มุมใดของโลกใบนี้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่ลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อขอส่งกำลังใจเป็นส่วนหนึ่งส่งกำลังใจไปให้ครับ อาจจะไม่ได้มีอย่างอื่นอย่างใดแต่กำลังใจบางช่วงบางจังหวะเวลาเนาะ ให้กำลังใจเด้อ สู้ๆเด้อ เป็นห่วงเป็นใยเด้อ คือฮอดคือถึงเด้อเอาสู้เด้อลุยเด้อ จักหน่อยก็ผ่านไป จักหน่อยก็ โอเคดอกได้พบสิ่งที่ดีๆ ตลอดไปเด้อนะครับขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงบางสิ่งบางอย่างนะครับเพียงแค่รอยยิ้ม ที่มันออกมาจากหมากหัวใจข้างในลึกๆโดยที่ไม่ต้องเสแสร้งและแกล้งทำครับ มันอาจจะมีคุณค่า นะครับในช่วงจังหวะเวลาที่เราต้องการก็เป็นได้เงินทองที่หาว่ายากยิ่งครับ บางที่นะครับอยากซ้อยอยากเหลืออยากอะไรต่างๆแต่ด้วยความจำเป็นของแต่ละคนที่แตกต่างกันเพียงแค่รอยยิ้มเพียงความเข้าอกเข้าใจ นะครับหรือว่ายิ้มให้ สู้เด้อเนี่ย ก็มีความดีอกดีใจได้พี่น้องในช่วงบางช่วงบางจังหวะเวลา ของชีวิตในวันที่เราท้อแท้ท้อถอย เราไม่มีใครมันบ่เหลือไผมองซ้ายก็ไม่เห็นมองขวาก็ไม่เห็น บางสิ่งบางอย่าง นะครับอาจจะมีคุณค่า นะครับ มากกว่าเงินกับทองหรือนะครับอาจจะมีคุณค่าในช่วงจังหวะเวลา ที่สร้างแรงบันดาลใจกำลังอกกำลังใจให้เราสู้ไปก็เป็นได้ครับพี่น้องนะครับ ชีวิตคนเราทราบแต่ว่าเดือนปีเกิดมันบ่ฮู้วันสุดท้ายของชีวิตบางทีนะครับ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับเราจะมีอายุที่ยืนยาวมีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับ อยู่ตลอดไปนะครับแต่นะครับ โรคภัยไข้เจ็บมาหาเฮา ก็บ่ได้มาโทรบอก นะครับบ่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าก็มี บางทีเราขับรถไปในไฟแดงเราไม่เคยประมาทเราใส่หมวกกันน็อกเราคาดเข็มขัดนิรภัย แต่อีกคนหลับในมาจากทางไหนก็ไม่รู้ มันก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราทราบแต่วันเดือนปีเกิดเราไม่ทราบวันสุดท้ายของชีวิตครับพี่น้อง ปัจจัยภายนอกมันมีหลายสิ่งหลายอย่างแต่สำคัญที่สุดนะครับเราก็ไม่เคยประมาทเนาะตั้งอกตั้งใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือครับดูแลรักษาสุขภาพให้สำคัญที่สุด ลุงพันธุ์มื้อนี้55ครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีอายุที่ยืนยาวพุละจาก120 ปีพุ่นละพี่น้อง เราก็ได้แต่หวังนะครับในใดก็แล้วแต่เราทำปัจจุบันให้มันดีที่สุด สู้กันไปตามอัตภาพ ความจำเป็นนะครับวิถีชีวิตแต่ละคนแต่ละท่านแตกต่างกันไป ให้กำลังอกกำลังใจตัวเองซะก่อนครับพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับแล้วก็ฝากกำลังอกกำลังใจไปหาพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับเด้อพี่น้องเด้อให้อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงร่ำรวยนะครับสุขกายสบายดีในทุกช่วงจังหวะเวลาของชีวิตแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นไปด้วยดีให้พบสิ่งที่ดีๆตลอดปีและก็ตลอดไปด้วยเถินสาธุสาธุครับอย่าลืมผลิตภัณฑ์ของมนต์โอมมทรัพย์เด้อพี่น้องเด้อ 0927947526 0985655266 0632425644 0923924458 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับหนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งกำลังใจหนึ่งชุดหนึ่งปูสบู่คนละหนึ่งก้อน100 คน100 ก้อน1,000 คน1,000 ก้อนนะครับพี่น้องเอาจนแอดมินส่งบ่ทนส่งบ่ไหวครับพี่น้องเด้อหรือเอาจะเอาเป็นชุดเป็นปูก็ได้กาแฟคนละหนึ่งกล่องนะครับ TP คอลลาเจนพัดวิตซี นะครับแซ่บดีอร่อยดีนะครับประทับใจให้บอกต่อครับพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจนะครับ ให้กับทางลุงช่างป้าสวนผักนะครับอานิสงส์คุณงามความดีของพี่น้องนะครับก็ยังไปฮอดไปถึงพี่น้องยูทูบเบอร์เฮาหลายคนหลายท่านนะครับผ่านช่องนั้นบ้างช่องนี้บ้างแล้วก็ฝากช่องเล็กๆน้อยๆนำในเด้อพี่น้องเด้อช่องไทบ้านนอกเด้อนะครับพี่น้องในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องด้วย สำหรับคลิปนี้ไลน์นี้นะครับ <coughs> ก็เบิ่งภารกิจต่อไปนะครับ <coughs> ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผมสุขกายสบายดีนะครับ พบแต่สิ่งที่ดีนะครับตลอดปีตลอดไปทั้งวันด้วยเนาะพี่น้องเนาะสบายดีครับ